เอา
เอาเป็นถ้วยหรือเป็นโคนคะ
เอาเป็นถ้วยหนึ่งค่ะ เอาเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ แต่เอาเป็นโคน เอาเป็นช็อกโกแลต
เอาเป็น
หนึ่งค่ะ
ไอ้นะ
เอาเป็นโคนด้วยค่ะ ใช่ เอาเป็นโคน ใช่ค่ะ
แล้วเอาอะไร แล้วเอาช็อกโกแลตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
เอาอะไรอีกนี่ครับ
อันนี้กี่บาทคะ
ไม่ต้องเกี่ยว
อ๋อ ให้ฟรีเหรอคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ให้เบอร์สมาชิกเบอร์
อ๋อ อ๋อ อันนี้ก็มาแล้ว เอามาส่งแล้ว
สมาชิกเบอร์อะไรครับ
เบอร์สมาชิก 1190 ค่ะ
ไม่ใช่หนึ่ง ไม่ใช่ นี่ไง นี่น่ะ 110 ไม่ใช่ 110 1100 โอ้ย ผิดแล้ว เอาใหม่ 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 ใครจะทำไงกันเรา
เปิด
ไปไหน ไม่ใช่